ก็สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมีเหรียญเก่าเหรียญสะสมของ รัชกาลที่9แล้วก็รัชกาลที่10ก็วันนี้ก็ เอารัชกาลที่10ก่อนเนาะ ก็เป็นเหรียญ20บาท นายหลวงรัชกาล ที่10เหรียญนี้อยู่50บาท50บาทนะครับ อีกเหรียญก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ของรัชกาลที่10เหรียญนี้ เป็นเหรียญ20บาท ขายอยู่เหรียญละ50บาท ส่วนเหรียญสมเด็จย่า เหรียญนี้ เป็นเหรียญ10บาท เหรียญ10บาทนะครับ10บาทสมเด็จย่า เหรียญนี้ก็ขายอยู่50บาทเพราะเป็นเหรียญหายาก ส่วนเหรียญนี้ รัชกาลที่9กับ รัชกาลที่6เป็นเหรียญ10บาท ของสองรัชกาล รัชกาลที่9กับรัชกาลที่6เหรียญ10บาท เหรียญนี้อยู่80บาท เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่ง ส่วนเหรียญพระพันปี พระพันปีนะครับ พระราชินีของรัชกาลที่9เหรียญนี้ เป็นเหรียญ5บาท ขายอยู่40บาท เหรียญนี้เป็นเหรียญรัชกาล ที่5รูปฉายลักษณ์ของรัชกาลที่5เหรียญนี้เป็นเหรียญ5บาท ขายอยู่50บาท ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญฉายลักษณ์ของรัชกาลที่9เป็นเหรียญหมุนเวียนเนาะเป็นเหรียญ5บาทคุด คุดเอียง คุดเอียง เหรียญนี้สภาพใช้หน่อย เหรียญนี้อยู่25บาท25บาท สำหรับใครที่ชื่นชอบเหรียญไหนก็ทักมาได้ ราคานี้เป็นราคาเปิดต่อรองแบบเหมาหมดก็ได้เอาที่ ท่านไหวมาคุยกัน โอเคนะครับสวัสดีครับ